สวัสดีจ้าพี่น้อง พ่อใหญ่พาขับรถมาอีกเมืองหนึ่งนะจ้านี่ อีกหม่องหนึ่งนะจ้า ใกล้ๆ บ้านพ่อใหญ่เนาะพี่น้อง พ่อใหญ่ว่าฉันสิพาเธอมาสอนกุ้งหม่องนี้ล่ะ <laughs> สิได้จักโตบุพ่อใหญ่นี่ ว่านั่น ฉันสิพาเธอเอาสวิงมาสอนกุ้ง ว่าซั่นนะ เทื่อมันได้พะนะ โอ้ย คือสิบ่ทันได้มาสอนนะพี่น้อง เพราะว่าพ่อใหญ่เพิ่นสิไปเฮ็ดงานอยู่สตอกโฮล์มนะจ้า ไป 10 มื้อจั่งสิได้กลับมาเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยมาถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง พ่อใหญ่ว่าอาจสิมีกุ้งหลายอยู่เด้อทิมมี่ แต่ว่ารู้สึกว่าแมวน้ำหลายหลายพี่น้อง พุ้นน่ะ อันเห็นอันลอยอยู่หั่นนี่แมวน้ำเด้พี่น้อง พ่อใหญ่เลยว่าปลามันบ่ค่อยหลายดอก ที่มันมีแมวน้ำหลายโพด แต่ว่ากุ้งนี่ก็น่าจะมีเนาะพี่น้องเนาะ ลองมาสอนเบิ่งเนาะ คันแม่นได้ก็สิก้อยกุ้งกินอย่างเต็มที่ละจ้า พี่น้องจ๋า สิได้ไปหาซื้อบักหุ่งอยู่ตลาดไทเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย แม่นมามละบาดนี้ เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศเนาะ บ่เคยเห็น พ่อใหญ่เลยว่าเดี๋ยวฉันสิพาเธอไปเบิ่งหม่องสอนกุ้งพะนะ สงสัยสิเห็นเขาสอนก็เลยสิชวนเมียมาสอนในบัดนี้ <laughs> โอ้ ก็ดีใจอีกแบบหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ สิได้มาหาสอนกุ้งหากินเนาะพี่น้องเนาะ แล้วเบิ่งแหน่พุ้น คะน้าอันทะเลก็หลายๆ เด้จ้า อยู่แถวนี้ แต่ว่าบ่รู้ว่ามันสิเก็บได้บ่ คันเก็บได้ก็สิชวนพระสวามีมาเก็บ จั่งบ่ได้ซื้อเนาะพี่น้องเนาะ มันก็เป็นอิหยังที่แบบว่าความสุขอีกแบบหนึ่งเนาะพี่น้อง ให้มันได้บรรยากาศคือจั่งไทยๆ เฮาแหน่เนาะ อยากกินกุ้งก็มาสอนกุ้ง อยากเก็บผักก็มาเก็บเนาะพี่น้อง โอ้ย บัดนี้ก็สิได้เริ่มหนาวแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย เริ่มหนาวแล้วบัดนี้ มื้อนี้ฝนตก เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนบัดนี้ หนาวกะหนาวบักคักเลยเด้อค่ะ มื้อนี้ค่ะ พี่น้องจ๋า หัวแต่สิออกบ้านละจ้ามื้อนี้ เพราะว่ามันหนาวพี่น้อง ฝนตกคัก ตกยังมื้อหัวแต่สิเซา แต่ว่าลมหนาวก็กำลังเริ่มแล้วนี่ เริ่มหนาวแล้ว บัดนี้สิได้กราบลาพ่อแม่พี่น้องเด้อจ้า สิได้กลับบ้านจ้า บัดนี้ มาถ่ายหม่องสอนกุ้งให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆ ดอกจ้านี่ ถ้าเบิ่งว่าคันสอนสิได้บ่เด้อจ้า สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอยู่ แต่ว่าต้องรอให้พ่อใหญ่กลับมาจากสตอกโฮล์มอีกประมาณ 1 อาทิตย์ จั่งสิได้ชวนพ่อใหญ่มา ให้พามาสอนกุ้งเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เด้อจ้าเด้อ ไว้คลิปหน้ามาพ้อกันใหม่นะจ้าเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อ ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกการติดตามพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เด้อจ้า สวัสดีจ้า